ลุ้นเหล่า mentor ของรายการ ChuangAsia สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยในปีนี้บอกเลยนะครับผมว่าแต่ละคนไม่ธรรมดาจริงๆครับ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมาเดี๋ยวนี้แต่จะเล่าให้ฟังครับ ล่าสุดนะครับผมก็มีการปล่อยปริศนานะครับจากทางเพจ ChuangAsia นะครับรายการค้นหาไอดอลหญิงระดับเอเชียนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็เข้าไปทายไปลุ้นกันว่าอีโมจิคอนต่างๆ อันเนี้ยหมายถึงใครจะมาเป็น mentor บ้าง โดยแน่นอนนะครับผมก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดตัว Lead Mentor ไปแล้วนะครับผมสำหรับรายการ ChuangAsia สองพันยี่สิบสี่ ในปีนี้นะครับ ซึ่ง Lead Mentor นั่นก็คือ Jacksonwang นั่นเองอ่าพี่แจ็คนะครับจะเป็น Lead Mentor นะครับ เป็นหัวหน้าของ Mentor ในการที่จะร่วมค้นหาและคัดเลือกนะครับ เหล่าไอดอลหญิงนะครับผมในปีนี้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในรายการ ChuangAsia สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นในประเทศไทยในปีนี้บ้างครับ และล่าสุดนะครับผมทางเพจของ ChuangAsia นะครับก็มีการปล่อยอีโมจิคอนออกมานะครับผมให้เหล่าแฟนคลับได้ลุ้นกันว่าเอ๊ะแล้ว mentor คนอื่นๆเนี่ยจะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวนี้ต่อจะพาทุกคนมาแอบเดากันครับผมว่าอีโมจิคอนนี้น่าจะหมายถึง mentor คนไหนกันบ้างอีโมจิคอนแรกนะครับผมนั่นก็คือเป็นรูปไมค์รูปเด็กแล้วก็รูปหัวใจสีฟ้านะครับผมซึ่งเหล่าแฟนคลับนะครับก็ต่างทายกันว่าเป็นเขาคนนี้ครับ นั่นก็คือ หนุ่มไม้พิรัตน์นะครับผมหรือทุกคนเนี่ยอาจจะรู้จักไม้ในนามของก๊อฟไม้นะครับที่ดังมากๆในประเทศไทยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับไม้พิรัตน์นะครับผมจากนักร้องขวัญใจชาววัยรุ่นนะครับ สู่พระเอกวงการบันเทิงในประเทศจีน มีชื่อเสียงโด่งดังมากในประเทศจีนนะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยเดาว่าไม้จะต้องเป็นหนึ่งใน mentor ในปีนี้อย่างแน่นอนนะครับบอกเลยว่าดีกรีของไม้ก็ไม่ธรรมดาสุดๆครับอีโมจิคอนต่อไปนะครับผมที่หลายๆคนเดากันนะครับผมก็เป็นรูปท้องฟ้านะครับผมเป็นรูปดาวเสาร์แล้วก็หัวใจสีม่วง ซึ่งหลายๆคนนะครับผมก็บอกว่าน่าจะเป็นเขาคนนี้นะครับผมนั่นก็คือเจฟซาเตอร์นะครับผมศิลปินมากประสบการณ์ เก่งสมฉายาพร้อมฉายาพระเจ้าเจฟนะครับคนนี้บอกเลยว่าโอ้โห สุดๆนะครับทั้งการร้องนะครับเสน่ห์รวมไปถึงในเรื่องของการเล่นดนตรีนะครับคนนี้บอกเลยว่าเสียงก็คือแบบสะกดมากๆ เหมาะสมทุกประการถ้าเป็นเจฟซาเตอร์คนนี้ครับ อีกหนึ่งอีโมจิคอนนะครับผมนั่นก็คือหัวใจสีเขียว ผีเสื้อและแมวนะครับผมซึ่งเหล่าแฟนคลับก็ต่างฟันธงออกมาเลยนะครับผมว่าจะต้องเป็นเขาคนนี้แน่นอนนะครับนั่นก็คือหนุ่มเต้นชิติพลนะครับผมเด็กไทยหนึ่งเดียวใน เอส เอ็ม Entertainment นะครับศิลปินผู้ที่มีความสามารถครบทุกด้านนะครับคนนี้ก็บอกเลยว่าเก่งมากเต๋าเนี่ยเคยออดิชั่นในรายการเดียวกับเต้นด้วยนะครับผมกับรายการ Teen Superstar ตอนที่เต้นเนี่ยอายุ สิบห้า ปีนะครับตอนนั้นเต้นเก่งมากๆทุกคน และตอนนี้นะครับผมเต้นเนี่ยก็เป็นศิลปินชื่อดังมากๆนะครับผมของค่าย เอส เอ็ม หรือว่าปังมากๆนะครับผมซึ่งสมศักดิ์ศรีทุกประการที่จะมาเป็น mentor ในรายการนี้ครับหูยขนลุกก็ และอีกหนึ่งอีโมจิคอนนะครับผมที่ทุกคนทายกันนะครับผมนั่นก็คือสตรอเบอรี่นะครับผมนมแล้วก็โบสีชมพูนะครับผมซึ่งเหล่าแฟนคลับนะครับผมก็เดากันว่ายังไงก็ไม่พ้นเธอคนนี้นะครับผมนั่นก็คือเนเน่พรณพันธ์นะครับผมจากนักล่าฝันสู่เกิร์ลกรุ๊ปจีนและศิลปินเดี่ยวผู้เปล่งประกายนะครับผมซึ่งเนเน่นะครับก็คือผู้ชนะรายการช่วง สองพันยี่สิบ นะครับผมในปีนั้นด้วยซึ่งเป็นคนไทยคนเดียวเลยที่ชนะในรายการในปีนั้นนะครับผมซึ่งเนเน่ก็เหมาะสมทุกประการนะครับทั้งผลงานในวงการบันเทิงไทยและจีนนะครับที่ปังมากๆนะครับผม โอ้โห ทุกคนบอกเลยว่าเหล่า mentor และ lead mentor แต่ละคนเนี่ยปังมากๆ แต่คิดว่าเหล่าแฟนคลับโซเชียลยังไงก็ทายไม่มีพลาดแน่นอนรอประกาศอย่างเป็นทางการ ยี่สิบเอ็ด นี้ครับ ก็จะรู้แล้วว่าใครที่เป็น mentor lead mentor ในการแข่งขัน ChuangAsia สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศไทยในปีนี้นะครับ ที่เป็นเจ้าภาพบอกเลยว่าจะต้องสนุกแน่นอนนะครับผมและฝากทุกคนกดติดตามช่องของเต๋าไว้ให้ดีนะครับผมเต๋าจะมาอัปเดตทุกสถานการณ์กันเลยครับ และทุกคนคิดว่าอีโมจิคอนต่างๆ ที่จะมาเป็น mentor คิดตรงกันกับเต๋าหรือเปล่าว่าจะเป็นศิลปินดังต่อไปนี้ ถ้าคิดแล้วคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะ